สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมช่องนาคบัวอยู่ขณะนี้ผมจะพาท่านไปเที่ยวสวนมะปรางหวานบ้านลุงทอน ที่สวนกันเลยครับวันนี้มาเดี๋ยวเราพาท่านไปเข้าชมในสวนเลย ครับลุงทอนอยู่พอดีครับสวัสดีครับ ที่สวนนี่เลย ครับช่างเป็นกิโลกิโลวางไว้ เอาถ้าเขา
เย้ จดเบอร์โทรให้เขาดิถ้าเขาสั่งจะได้
มีตั้งเป็นกิโลขายเลยครับที่บ้าน เดี๋ยวจะโทรมาสั่งไว้ล่วงหน้าค่อยแวะมาเอา ก็ติดต่อได้ครับ บอกเลยครับเบอร์โทรอะไรนะ 0
บอก
096
096
578
578
6639
6639โทรสั่งโทรสอบถามได้เลยตามนี้ทั้งมะพร้าวอ่อนทั้งมะปราง ทั้งมะม่วงมีหลายอย่าง ใบกล้วยด้วยเหรอเขาเรียกอะไรใบตอง ใบตองก็ขายนะครับ ติดต่อได้นะครับอีกครั้งหนึ่งเบอร์โทร 0
096
096 ครับ
578
578
6639
6639 สวนบ้านลุงทอน หมู่ 1 บ้านไร่นิดงตำบลบารกรรมอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลก ครับวันนี้ก็พาท่านมาชมสวน บ้านลุงทอนเศรษฐกิจพอเพียงมีเลี้ยงปลา เลี้ยง หมาสุนัขบางแก้ว นะครับแต่ไม่ได้เพาะลูกขาย แล้วก็ มีผัก ชะอม วันนี้ก็ขอขอบคุณลุงทอนมากนะครับที่ให้ข้อมูล และยินดีที่จะ เป็นวิทยากรแนะนำใครจะมาศึกษาก็ได้ใช่ไหมครับ มาศึกษามาดูไร่มาดูชมมาก็มาได้ขอบคุณมากครับลุงทอนครับ มะปรางหวาน
ขอร้องให้ท่าน สมเพชเพราะพวกกระผมกำลังมีแฟน เอ็นดูเถิดครับอย่าด่วนเรียกกลับ จากชายแด
เหลืองเต็มต้นเลย
ขออยู่ทำงานทดแทน
เหรอ
รักษาชายแดน
เดี๋ยว นี่สอยไปมั่งแล้วเหรอ
สองต้นนี่ประมาณ60-70 โลแล้วอ่ะ
อ๋อ ลุงทอน จะพาไปดู ต้นไหน
ต้นรักดอกโศกแส
โลเท่าไหร่60เหรอเดี๋ยวนี้
น โศกสวนโอ้
เหรอ
น้ำใจ
อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไร
นวลแม่ช่างเรรวนง่ายได้
ลำยงอมโอ้โหลูกเต็มดกเลย นี่ทั้งลูกใหญ่ลูก
เคย
น้อยกำลังจับจันก็มี
กลับต้องคมขื
กำลังจับจันอยู่เต็มไปหมดเลย
นเหมือนแตงเขาตายเจ้าลืมพี่หรือยังมีคู่ใหม่
อ๋อนี่ลำยง
เปลี่ยนใจให้พี่ระทม
โอ้โหลูกเบ้อเร่อเลยครับ
น้ำใจ ของเจ้า ก็เหมือนปักเป้า
อ๋อต้องเปิดน้ำ
จุฬา
ในสายท่อ PVC เนี่ยนะที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
พอได้เยื อนเวหา
อ๋อ
ก็ต้องทลาด้วยแรงฤทธิ์
อ๋อ นี่แทงน้ำไว้ให้ ต้นไม้
ได้เป็นดอกฟ้า ก็ลืมดอกหญ้าที่อยู่พื้นตม
ต้นไม้สวน ทุกชนิด มะพร้าวมะม่วง
ช่างไม่กลัววิมา
ใช้น้ำจากโอ่งนี้แล้วออกช่อเนี่ยนะ
นจะ ต้องตรมเพราะลมเล่
อ๋อต้นเงาะ โอ้ต้นเงาะเป็นอย่างนี้เอง
วง
โอ้ช่อยังงามเลยนะ
หรือเห็นว่า
ให้น้ำดีๆก็คงจะติดลูกดี
นี้เป็นชาวนาชาวไร โง่งอเมืองเป็นเช่นควายไม่มีใจเหมื
โอ้โห แดง
อนคนเมืองหลวง
เหลือง ลูกใหญ่เต็มต้นหมดเลย
น้องจึงทำพี่
ลำยง
ให้หรือดีพี่ต้องช้ำสวงต่อไปนี้
อมเปรี้ยว หวานอมเปรี้ยว อ๋อแล้วนี่อีกต้นครับ
เห็นพี่หายห่วง พุ่มพ
นี่เป็นเครื่องมือ
วงน้องนางบ้านนา
ในการ ไล่ กระรอกกระแต
รักดอกโศ
นก
กเพราะเป็นโรครักจา
ที่มากินลูกมะปรางสุก นะครับเป็นกระป๋อง
งคอยเสียจน
ขวดน้ำเขย่าเราจะดังนก
สิ้นหวัง
เรากระรอกกระแตก็จะหนี
ด้วยรักมาจางเสียจนชื่อชา
ไม่มารบกวนกิน พืชผักผลไม้
ไม่นึกไม่ฝัน
มะนาว อันนี้ก็สวนมะนาวด้วยครับ
ว่าเธอนั้นจะลืมสัญญาไปลงบางกอกเมืองฟ้า
มะนาวชะอมมะม่วง
สักราน้ำตาจะร่วง
สวนลุงทรปลาไหลในดง
ต้นรักด้อกโศกเพราะเป็นโรครักจา
โอ ด้านหลังมีเหรอ
งคอยเสียจน
โอ้มีเงาะมีทุเรียน
สิ้นหวัง ด้วยรักมาจางเสียจนชื่อชา
ในเขตอำเภอบารกรรม บ้านไร่ในดงในดงหมู่ที่ 1
ไม่นึกไม่ฝัน
ตำบลบารกรรมอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลก
ว่าเธอนั้น จะลืมสัญญาไปลง
สวน ลุงทรครับมะนาวมะปราง
บางกอกเมืองฟ้า
มะม่วงเงาะ
สักคราน้ำตาจะร่
ชะอม หลักๆลองกองก็มี
กองลองกอง มี
ไหนต้น ที่เห็นอยู่นี่คือแทงน้ำนะครับใช้โอ่งลูกใหญ่ ทำแท่นตั้งนะครับปูน เสาปูนสี่ขา แล้วก็เปิดน้ำให้น้ำ ช่วงฤดูแล้งและช่วงฤดูฝน มะพร้าวน้ำหอมเหรอ อ๋อ
ใจไม่ให้รักก็
โอ้โหลูกเต็มคอเลยครับ มะพร้าวน้ำหอม
หลงรักคุณมากมายเห็นหน้าเพียงนิดก็เก็บมาคิดวุ่นวายมันร้อนมันหนาวทั้งกายเมื่อคุณยิ้มให้ทุก ครา
ครับนี่คือต้นทุเรียน ปลูกมากี่ปีแล้วนะลุงทอน ทุเรียน10 กว่าปีครับ มีทั้งหมดกี่ต้นอ่ะ อ๋ออันนี้คือรุ่นแรกเลยเหรอ ลองแล้ว ได้เก็บเกี่ยวได้ลูกกินไปกี่ปีแล้ว อ๋อ4-5 ปีแล้ว ครับต้นแค่นี้ครับท่านผู้ชม ที่บารกรรมปลูกทุเรียนได้ รสชาติเป็นไงบ้างอ่ะ เนื้อหนาไหม นี่จะพาไปดูต้นมังคุด อ๋อที่เห็นอยู่นี่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ อ๋อต้นเป็นอย่างนี้เองท่านผู้ชม ต้นมังคุดอันนี้ทุเรียนกำลังปลูกใหม่ต้นนี้ ต้นน้อยๆเนี่ยลุงทอนพาดู อันนั้นคือกระท้อนเหรอ
อันนี้ลองกอง
ลองกองกันนะ
นี่ลองกอง
โอ้โหคล้ายๆใบกระท้อนเลยอะ ฮะ อ๋อ ลองกอง นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่เนาะ นี่ได้ลูกกี่รุ่นแล้วกี่ปีแล้ว
หลายปีแล้ว
อ๋อ มันจะออกดอกช่วงไหน ครับที่เห็นอยู่นี่ต้นมังคุดมังคุด ชื่อพันธุ์อะไรนะ อ๋อ มีต้นเดียวเนี่ยเหรอ
มีสองต้นต้นน้อย
อ๋อต้นน้อยต้นน้อยต้นหนึ่ง อ๋อ
โอ้โหดก
มังคุดอะนะ
ดีด้วยนะ
อืม
ดก
แล้ว มันออกดอกช่วงไหนติดลูก
ก็ ลองกองออก
อ๋อ จะออกตามกันเลย กับต้นมังคุด แล้วที่เห็นนี่เป็น ป่าชะอม ตะไคร้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นชะอมนะครับท่านผู้ชม ชะอม
ผมหลงรักคนผู้หญิงชื่อน้อย
ปลอดสารพิษ
รักเฝ้าคอยแต่น้อยไม่ยอมเห็น
ชะอม ทุกชนิดปลอดสารพิษนะครับไร่ลุงทอน ครับ ไร่สวนนั้นที่เห็นข้างหน้านี่ต้นอะไรอ่ะ เนี่ย อ๋อต้นมะไฟไป ครับท่านผู้ชมนี่คือต้นมะไฟ
ผมหลงรักคน
มะไฟหวานเหรอ มะไฟกับลองกองนี่มันเป็น เหรอ มะไฟมันเปรี้ยว
เต็มต้นแล้วเนี่ย เต็มต้น
มีกี่ต้นเนี่ยมะไฟเนี่ยตอนนี้เหลือ
ต้นเดียว
ต้นเดียวเนี่ยเหรอ
ตัดทิ้งหมด
นี่อยู่ใกล้ไป ใกล้บ่อน้ำนี่ที่เห็นอยู่นี่ต้นส้มโอครับท่านผู้ชม มีมะละกอนะมะละกอพันธุ์ อะไรเนี่ยแขก โกโก้แขกดำแขกขาวอะไรเนี่ยนะ โอ้มะละกอหวาน อันนี้ เกษตรพอเพียง เกษตรเศรษฐกิจพอเพียงตามนายหลวงร.9ครับ ไร่สวน มีบ่อเลี้ยงปลา ตอนนี้ ปลากำลังมากินอาหารครับลุงทอนแก ให้อาหารปลา หมดแล้วเหรอ
อะไร
หัว
ปลานิลปลา
อ๋อ
ปลาหมอทุกอย่างปลา
นี่ครับ ลุงทอนก็ให้อาหารปลาแล้วเดี๋ยวปลาจะมากินให้ เห็นตัวชัดๆ อย่างนี้นี่จะได้ขึ้นใกล้ๆกล้อง
หนัก
โอ้โห
ที่ลึก
มันจะกินตรงที่ลึกเหรอที่เลี้ยงประจำเลี้ยงตรงไหน อ๋อ เลี้ยงตรงโน้นไปตรงโน้นดีกว่างั้น ทุเรียนรุ่นใหม่ครับกำลังปลูกอยู่ ระบบน้ำหยดครับที่เห็นท่ออยู่นี่ อันนี้เป็นไม้อะไรไม้ไผ่
ไม้ไผ่ ไม้ไผ่หวังนะ
อ๋อ
ฝั่งนั้นทิ้งไง มันรกหน้าบ้านมันก็เลยพัน ก็จะปลูกไอ้นั่น อันนี้ปลูกอ้อยไปแล้ว
อ๋อ
แค่นี้
ครับนี่ก็เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ ในสวน ทฤษฎีใหม่ของลุงทร บ้านไร่ในดง ช่องนาคบัวก็พาท่านมาเที่ยวชม วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าดูเข้าชมช่องนาคบัวอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วัน นี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ